กลับมาอยู่บ้านก็ต้องสู้ก็ต้องขยันเนาะค่ะ โดยการใช้ชีวิตแล้วก็วิถีชีวิตที่เฮาเลือกที่จะเฮ็ด เลือกที่จะลงมือทำค่ะ ก็จะลำบากแหน่ อีกอย่างเฮาก็โตคนเดียว เฮาเลี้ยงลูกเองเนาะค่ะ และงานทุกอย่างเฮาก็เป็นคนลงมือเฮ็ดเองหมดเลย น้อยนักที่สิเอิ้นคนอื่นมาซอยค่ะ พ่อลาวก็เฒ่าแล้วค่ะ ลาวก็เฮ็ดของลาว ลาวอยากเฮ็ดหยังก็ปล่อยลาวเฮ็ดไปค่ะ เฮาก็บ่กล้าใช้ บ่กล้าบอกเพิ่นเนาะ บริหารจัดสรรชีวิตเองค่ะ หลังจากเสร็จเวียกตอนเช้าค่ะ หน้าที่ของเฮาก็ทำอาหารให้ลูกสาวค่ะพี่น้อง เดี๋ยวไปส่งเพิ่นไปโรงเรียนค่ะ เดี๋ยวก็จะกลับมาทำงานสวนต่อค่ะ ไปค่ะพี่น้อง โอ้ย ลืมค่ะพี่น้องว่าฝนตกเมื่อคืนนี้ค่ะ น้ำก็สิไหลลงหม่องนี้ค่ะ ไล่ลูกสาวลงก่อนค่ะ หลังจากส่งลูกสาวเสร็จค่ะพี่น้อง กลับมาจอบกรีดยางต่อค่ะ กิจวัตรประจำวันเนาะค่ะ เท้าความคืนไปตอนเฮาเป็นสมัยเด็กน้อยเนาะค่ะ ตั้งแต่เด็กน้อยเลยจำความได้เนาะ เฮาก็จะเป็นคนมักหาอยู่หากินค่ะ มักเฮ็ดเวียกไร่เวียกสวน แต่ว่างานบ้านนี่บ่ได้เรื่องค่ะพี่น้อง แล้วพ่อกับแม่เพิ่นก็บ่ได้ดีใจ แล้วก็เข้าข้างในความเป็นเฮาเนาะค่ะ สมัยแต่กี้เฮาก็บ่เข้าใจคือกัน คือว่าล่ะค่ะ ด้วยยุคด้วยสมัยเนาะ สมัยแต่กี้เพิ่นก็จะคิดว่าลูกสาวต้องเฮ็ดงานบ้าน เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ ถ้าพ่อกับแม่อยู่เฮือน เฮ็ดเวียกซอยพ่อซอยแม่ค่ะ แต่เฮาบ่แม่นค่ะ เฮาเป็นคนขี้คร้านเฮ็ดเวียก ขี้คร้านเฮ็ดเวียกบ้านเนาะค่ะ เวียกงานในบ้านนี่เฮาเป็นคนที่ขี้คร้านบ่ได้เรื่องอีหลีค่ะ และเรื่องตื่นเช้านี่ โอ้ย ก็บ่แม่นเฮาค่ะ เป็นคนขี้คร้านตื่นสวยค่ะพี่น้อง แต่กี้ก็จะถืกด่าถืกจ่มเนาะ แต่ว่าทุกวันนี้ค่ะ กลับกันค่ะพี่น้อง อันใดที่เฮาเคยขี้คร้าน อันใดที่เฮาบ่มักค่ะ ซุมื้อนี้เฮาเฮ็ดเป็นเบิดซุอย่างเลยค่ะ งานบ้านก็เจ้าระเบียบ งานสวนก็ โอ้ย คันเป็นผู้ชายก็ย้านได้เบิดซุอย่างอยู่เนาะพี่น้อง สู้ชีวิตคักค่ะ สุดท้ายก็มาเป็นเราได้ในทุกวันนี้ค่ะ